สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับ Kru Jukjik อีกแล้ว เราจะเรียนเรื่องการกระโดดขาเดียวระยะสั้นนะคะอ่าก่อนที่เราจะไปเรียนเราต้องไปวอร์มแล้วยืดเหยียดร่างกายเพื่อไม่ให้บาดเจ็บก่อนนะคะ ไปวอร์มตามคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ให้นักเรียนโดดตบ สิบ ครั้ง สองรอบ ทั้งหมดรวมกัน ยี่สิบ ครั้ง จากนั้นให้นักเรียนยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ท่าที่หนึ่ง พับเข่าไปด้านหลัง นับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่สอง ให้นักเรียนยกเข่าขึ้นมา นับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่สาม ให้นักเรียนยกขาขึ้นมาด้านข้าง นับ หนึ่งถึงสิบ จากนั้นให้นักเรียนสลับข้าง แล้วทำเหมือนเดิม นับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่สี่ ให้นักเรียนก้มตัวลงมือแตะพื้น ไม่งอเข่านะคะ ท่าที่ห้า หมุนแขนไปด้านหน้านับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่หก หมุนแขนกลับหลัง นับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่หก ให้นักเรียนเอียงศีรษะไปทางซ้าย นับ หนึ่งถึงสิบ ท่าที่เจ็ด ให้นักเรียนเอียงศีรษะไปด้านขวา นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วมองขึ้นไปด้านบน นับ หนึ่งถึงสิบ เสร็จแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่ง ให้นักเรียนยืนขาเดียวแล้วกระโดดไปข้างหน้านะคะ ใครที่ยังทำไม่ได้ให้ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆไปกระโดดหนึ่งครั้งแล้วหยุดก่อนก็ได้นะคะ ใครที่ชำนาญแล้วทำเหมือนครูเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการกระโดดแบบขาเดียวแบบซิกแซกนะคะ ให้นักเรียนค่อยๆไปนะคะ ไม่ต้องรีบ ใครที่ยังทำไม่ได้ให้กระโดดหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาขาลงได้นะคะ ใครที่ชำนาญแล้วทำเหมือนครูเลยค่ะ ทำไปแล้วก็กลับนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการผสมผสานระหว่างการกระโดดไปข้างหน้าแล้วก็กระโดดซิกแซกนะคะ เหมือนเดิมนักเรียนไม่ต้องรีบค่อยๆไปนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วครูคิดว่าเด็กๆคงจะทำได้กันแล้ว ตั้งใจฝึกกันนะคะ นักเรียนก็ดูคลิปวิดีโอกันจบไปแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฝึกซ้อมกันด้วยนะคะ Kru Jukjik ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ